สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมโอลิเวอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำบอทตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Mood bot นะครับ ก็บอทตัวนี้เป็นบอทเช็คร้านค้า valorant โดยที่เราไม่ต้องเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกก็ให้ทุกคนเชิญบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เชิญบอทไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เมื่อเราเชิญบอทมาแล้วก็อย่าลืมให้ยศบอทด้วยนะครับ นี่ อ่ะ เมื่อเชิญบอทมาก็ภายในตัวบอทก็จะมีคำสั่งอยู่หลักๆก็คือทับ help แล้วก็ทับ store แล้วก็สามารถเช็ค Battle Pass ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งทั้งหมดก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือทับ help นะครับผมปึ๊บ อ่ะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับ about ก็จะเป็นแบบข้อมูลต่างๆของบอทเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทับ invite ก็จะมีลิงก์เชิญบอทให้เรากดนะครับผม โอเค อันที่สองก็จะเป็นสามารถตั้งแจ้งเตือน skin ที่เราอยากให้ตั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานนะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ ก็คือการเช็คร้านค้า valorant นะครับ ก็จะมีทั้งเช็ค Battle Pass เช็คอะไรต่างๆนะครับผม แต่หลักๆที่เราจะเช็คก็คือจะเป็นร้านค้า valorant นะครับ แล้วก็สามารถเช็คใน Market ได้นะครับ หรือว่าตลาดมืดนะครับผม โอเค ก็หลักๆก็จะเป็นการเช็คร้านค้า valorant ซะมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะใช้คำสั่งต่างๆ เนี่ย ให้เรากดทับแล้วก็ล็อกอินใส่รหัสเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับผมทับล็อกอินนะ username ก็ให้เราใส่ไปนะครับ password ก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ภายในช่องสีดำๆนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่สักครู่นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนผมใส่รหัสผ่านเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับบอทก็จะแจ้งเตือนว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ โอเค จากนี้ก็สามารถใช้คำสั่งต่างๆของบอทได้แล้วนะครับคำสั่งแรกที่ผมจะแนะนำก็เป็นคำสั่งตั้งแจ้งเตือน skin ที่เราอยากได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากได้ Prime แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหน เราก็สามารถตั้งแจ้งเตือนได้นะครับผม โอเคสมมติผมอยากได้ Prime Vandal นะ ก็ Prime Vandal ก็เขียนชื่อ skin ที่เราอยากตั้งไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็กด enter ไปนะครับ อ่ะ พอมันขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าเราตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าตั้งให้มันแจ้งเตือนนะครับ มันจะแจ้งเตือนมาเป็นแบบว่าเป็นเหมือน ดี เอ็ม message นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมมันจะเป็น ดี เอ็ม ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะผมว่าพามของคุณจะอยู่ในร้านค้าจะหมดอะไรประมาณนี้ผมมันจะเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนว่าพามเข้าในร้านค้าเราแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลยนะครับ เป็นคำสั่งที่เช็คร้านค้า valorant แล้วกันนะครับ เอ้ย กดไม่ได้ ถ้ากดไม่ได้ก็เขียนใหม่นะผม อ่ะ โอเค ทับ help อ่ะ คำสั่งต่อไปก็จะเป็นคำสั่งพวกเช็คร้านค้า valorant เป็นหลักนะครับผม ซึ่งถ้าใคร อ่า ไม่อยากแบบว่าสับสนหรือว่างงว่าใช้คำสั่งไหน มันแปลว่าอะไรประมาณนี้ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ อ่า เป็น Discord Support ของบอทตัวนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีคำสั่งบอทที่แบบว่าแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวอย่างอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค ก็ทับ store จะเป็นการแสดงร้านค้ารายวันนะครับ ทับ point จะเป็นการแสดง point นะ ส่วน อ่า อันที่หลักๆก็จะมี เนี่ย ทับอันนี้นะครับผม อ่านว่าอะไรเนี่ย bundle ปะ คือดูเซตต่างๆของปืนนะครับ แล้วก็จะเป็นทับใน market นะครับ ที่แสดงตลาดกลางคืนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับฟังก์ชันบอทหลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test การแสดงร้านค้าแล้วกันนะครับผม โอเค ก็จะเป็นคำสั่งน่าจะเป็นทับ store นะครับผม ก็จะเขียนทับ store นะครับ อ่า ทับ store แล้วก็ให้เราใส่ username กับ password ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่สักครู่นะครับผม อ่า เมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอบอทมันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะขึ้นร้านค้าประจำวันของเราเลยนะครับ ก็จะบอกทั้งว่าอีกกี่ชั่วโมงจะหมด แล้วก็บอก skin ต่างๆในแต่ละวันของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมมีมีดนะครับ Sheriff Stinger Phantom นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับ ว่ามันจะตรงหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็เป็นรหัสที่ผม login ไว้ในดิสนะครับ เป็นรหัสเดียวกันเลย อ่า มีมีด มี Sheriff Stinger Phantom นะครับ แล้วก็จะหมดภายใน สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าตรงเลยนะครับผม โอเค กลับไปในดิสนะครับผม อ่ะ ก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งบอทตัวนี้ก็ถือว่าแบบดีมากครับ ยังมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ที่ผมยังไม่ได้แนะนำไปนะครับ ทั้งดูเซต ดู point ดูอะไรต่างๆนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับผม แล้วก็ถ้าใครใช้แล้วมีปัญหานะครับ ก็สามารถเข้าไปใน Discord ของ Support ของบอทตัวนี้ได้นะครับ ก็จะบอกทั้งคำสั่งต่างๆ แล้วก็จะมีห้องแจ้งปัญหาต่างๆของแบบตัวบอทนะครับผม แล้วก็จะมีทั้ง ประกาศข่าวสารต่างๆของบอทนะครับ แล้วก็บอทตัวนี้สามารถเชิญเข้า Discord ได้แบบไม่จำกัดแล้วนะครับ เพราะว่าบอทตัวนี้ได้รับการยืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็ อย่าลืมไปใช้บอท Mood bot เยอะๆนะครับผมเป็นบอทที่ ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เชิญไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ